Basic basic ละกันเอาแบบน่ารักน่ารักนะคะคำถามแรกเลยเราจะนั่ง time machine ค่ะพี่ผักครั้งแรกเลยที่เจอพี่บ๋อมเนี่ยรู้สึกยังไงคะพี่ประกาศ
รู้สึกอะไรมากไม่ได้ค่ะ ตอนนั้นเขามีแฟนแล้ว เราก็ได้แต่มองห่างๆค่ะ
แต่ก็คือประทับใจ
ก็ชอบเพราะว่าเขายิ้มเก่งค่ะ เหมือนเราเลย กัน
ก็คือคุยกัน4-5 เดือน
จีบยากมาก
ใครจีบใครคะ
ดิฉันสิคะ นะคะนี่ก็คือคอย support ตลอดนะคะ ว่าไม่ได้ประกาศ มือแรกที่ไปเดทกันนะห้ามกินแหนมเนือง
ทำไมคะ
มันไม่สวยลูก
อื ม
อทรงเพราะว่าเขาจะเดินลงมาจากแฟลตแล้วก็เดินมาที่ทำงานฉันก็จะแอบอ่านตลอดเลยค่ะ
อืม
แล้วแบบของที่เราทำมามันไม่มีสิทธิ์หล่อสักนิดเลย
ว่าใครก็ทนความน่ารักของพี่ผักไม่ไหวนะคะและอย่างพี่บ๋อมนะคะประทับใจอะไรในตัวพี่ประกาศบ้าง กันและอยากจะบอกกันในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นวันพิเศษของทั้งคู่ไหมคะต่อหน้าสักขีพยานแห่งความรักนะคะคุณปู่คุณย่าคุณพ่อแล้วก็รวมไปถึงพี่ๆที่ทำงานของเราเยอะมากวันนี้เดี๋ยวเชิญเจ้าสาวก่อนละกันค่ะเล่นทางด้านซ้ายและด้านขวาเปรียบเสมือนคนสองคนที่มาจากคนละครอบครัว ที่จะร่วมจับมือกันและฟันฝ่าทุกอุปสรรคไปพร้อมความงดงามความเข้าอกเข้าใจ ที่จะส่องแสงสว่างให้ชีวิตคู่ของคุณประกาศและคุณบ๋อมได้ดำเนินไปในครรลองนั่นก็คือการประคับประคองชีวิตคู่ให้มีความสุขและความสนุกนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปค่ะ สุดท้ายแล้ววันนี้นะคะจะเป็นวันที่พวกเราทุกคนได้มาร่วมแสดงความยินดีให้กับชีวิตคู่นะคะและก็รวมไปถึง พี่ผักยิ้มหน่อย เล็งอยู่ สำหรับการเรียนแชมเปญที่เขาบอกว่าต้องลิ้นให้หมดนะคะทุกท่านมาแล้วสองค่ะ มา มีใครอีกไหมคะ ผู้หญิงไม่ออกมาเลยเหรอคะ แม่ สาวๆก็อยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนกันเชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ พี่บอกพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ ด้านล่างพร้อมไหมคะ และถ้าพร้อมแล้วค่ะนับหนึ่ง สอง สาม มีการแซวเพื่อนก็ทำให้แบบเป็นงานแต่ไม่รู้ครั้งที่สองจะหลอกหรือเปล่าหรือว่าจะหลอกอีกไม่รู้นะมาค่ะนับพร้อมกันค่ะนับหนึ่ง สอง สาม เรามาลุ้นกันค่ะนับหนึ่ง สอง สาม โอ้โห เป็นช็อตที่ไวมากขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะคะชื่อคุณอะไรคะ